มีรถบรรทุกด้วยครับ จี เอ็กซ์ แซด Isuzu ฮะ ซี เจ็ด ด้วย โอ้โห พี่ ซี ดู น่าจะยกดัมได้ด้วยนะเนี่ย เป็นโมเดลเหล็กครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีภารกิจนะจะไปซื้อข้าวมิเนียมนะครับ ร้านสยามการค้านะครับ ที่บายพาสชลบุรี ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทอทัศนัย Channel นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยที่ร้านสยามการค้าครับพี่พี่ เอฟ ซี
สวัสดีครับพี่พี่ซีตอนนี้เราก็มาถึงร้านสยามสยามการค้าไม่ใช่สยามการค้าครับก็ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกเอ่อมิเนียม มิเนียมกระบะรถแล้วก็ เกี่ยวกับอุปกรณ์นี่ครับ พวกตกแต่ง รถบรรทุกกระบะชาวไร่อะทรงชาวไร่ อันนี้จะเป็นพวกสแตนเลสครับ แล้วก็จะเป็นพวก อ่า option เสริมของกระบะทรงชาวไร่ครับเป็นลูกโลกอพอลโล หรือเปล่ามีอพอลโลไหม มีหงส์ครับ ตัวนี้ก็เป็น บังโคลนเหล็กครับ ก็เป็นเกี่ยวกับ อุปกรณ์กระบะรถบรรทุกครับมันมีบังโคลนเหล็กครับ ก็จะให้พี่พี่ เอฟ ซี ดู พอสังเขปนะ นี่ก็จะเป็นจ็อกกี้นะ จ็อกกี้ทรงชาวไร่ เป็นเหล็กครับ เหล็กขึ้นรูป ก็ชิ้นงานก็มีเยอะครับมีเหล็ก เหล็กหลัง เอ่อแก๊ปหลังครับไม่ใช่เป็นเหล็กทับมาแล้ว สินค้ามีเยอะมีบันไดข้างก็มีครับบันไดข้าง อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์บูทดงบูทดำครับ เป็นลูกลอก ปากนกแก้ว สเต็ปพวกนี้ครับ มิเนียมก็น่าไม่รู้เท่าแก่ผมสั่งหน้าสามหรือหน้าสี่นะน่าจะเป็นหน้าสามป่ะมิเนียมสีฟ้าหกเมตรห้าสิบครับ ผมก็ไม่เคยมาไม่เคยไม่เคยมาเลยเพราะเท่าแก่ผมเข้ามาซื้อทีนึงไปแล้ว เราจุดนี้ ติดภารกิจครับเท่าแก่ไม่ว่างให้ผมมา อ๋อข้างในก็เป็นมิเนียมหมดเลยนะครับข้างในนู้นอันนั้นเจ๊ เดี๋ยวผมพาดูช่องนี้ ผมก็เพิ่งจะมาถึงครับยังไม่ได้ ดับเครื่องรถเลย เดี๋ยวพาพี่พี่ เอฟ ซี ชม นี่ไง นี่ก็เป็นบันไดข้างเลสครับ นี่ก็เป็นงานสแตนเลส เฮ้ยนานไปซื้อใส่กระบะ ไม่ตี้ผมเลยเกิน พาพิบสี่ไปดู นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น บงโคลน อ่า ล้อเดียวประมาณนั้นนะถ้าเรียกล้อเดียวครับเป็นงานสแตนเลสครับ ก็หนาอยู่เหมือนกันนะพี่พีซี ไม่รู้ว่าซับด้านในไหมไม่ได้ซับครับถ้าเกิดซับด้านในตรงนี้น่ะจะแข็งแกร่งนะ พวกบานพับอันนี้ก็จะเป็นบานพับสแตนเลส ตัวนี้ก็มีเหมือนของชิ้นงานตัวลูกของตัวยังไง ซอครับขอเข้าไปถ่ายข้างในได้ไหมครับ ขอเข้าไปถ่ายตรงนี้ได้ไหมครับ ผมครับ
เอาให้เจ้านายดูเหรอ
ผมทำ YouTube ครับเดี๋ยวโปรโมทร้านให้ ขอบคุณครับ อันนี้ก็จะเป็นจ็อกกี้ครับจ็อกกี้ไม้นี่ สวยครับผมผมก็ชอบเลย แต่รถผมมันเป็นทรงนครปฐมอะ ถ้าเกิดใส่ก็สวยครับเหมือน เหมือนแบบเป็นเสาหน้าเสาหลังใหญ่แต่ ทำเผื่อตัวนี้แล้วก็ใส่จ็อกกี้ไม้ แล้วก็เป็น ทุกทุกวันนี้ เอ่อจ็อกกี้มีจ็อกกี้เหล็กกับเลสนะ นี่ก็เป็นปีเนียมหมดเลยครับ ก็เป็นเหมือนร้านตัวแทนจำหน่ายประมาณนี้ครับ จำหน่ายหรือน่าจะเป็นร้านของแกเอง อันนี้น่าจะเป็นอีกสาขาหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เยอะครับนี่ก็เป็นบานพับบานพับสแตนเลสหมดเลยครับ พี พี เอฟ ซี สินค้าก็เยอะมากครับพอสมควร ที่ สยามการค้า ขายอุปกรณ์เอ่อเกี่ยวกับกระบะเลยล้วนๆมิเนียมก็เยอะครับนี่ ก็เดี๋ยวผมแปะ นามบัตรทางร้านไว้ให้ พี่ พี เอฟ ซี ครับถ้าเกิด พี่ พี เอฟ ซี คนไหน สนใจหรือวิ่งผ่านเส้นถนนบายพาสชลบุรีก็แวะเข้ามาได้ครับมาชมสินค้ามาสอบถามรายละเอียดกับซอได้เลย ภาพค่อนข้างจะมืดนะครับ พี่ พี เอฟ ซี แต่ว่า เยอะมากเลย โครงหลังคาบันไดข้างครับ งาน ซุ้มล้อครับที่เป็น ยิงหมุด เนี่ยเป็นเป็นเป็นค่าสแตนเลสเนี่ยก็เยอะอยู่ แต่มิเนียมขาวจะเยอะนะครับ มิเนียมน้ำเงินผมเห็นว่ามีแค่ มีมีก็มิเนียมน้ำเงินมันจะแพงนะก็เลย น่าจะอยู่สาขาใหญ่น่าจะเยอะอยู่ เราจะเดินเข้าไปดูทางนู้นหน่อย ภาพจะมืดนะพี่พี่ เอฟ ซี ภาพจะมืด ทางนู้นก็จะเป็นจ็อกกี้อีกทรงนึงครับ โอ้ภาพมืดอยู่เพราะว่าทางร้านเขาจะไม่ได้เปิดไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจครับพี่พี่ แต่ชึบชึบ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าบานพับเลส เยอะกันมีชายชายกันชนสแตนเลสด้วยครับพี่พี่พี่ ย่อแมวเยอะ จ็อกกี้ราคาเท่าไหร่ครับ สอง
อันเนี้ย หมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่น
อ๋อเป็นงานเหล็กแล้วใช่ไหมครับ โอ้เป็นงานเหล็กแล้วครับแล้วก็มี option เป็นไม้เฉย
นะคะเดี๋ยวเจ้านายบอกว่าให้ถ่ายรูปแล้วส่งไปให้
ครับผม ครับ บันไดข้าง มีหมดครับพี่พีสี่ บานพับก็จะมีทั้งเหล็กทั้งเลสนะครับ มีรถบรรทุกด้วยครับ จี เอ็กซ์ แซด Isuzu ฮะ ซี เจ็ด ด้วย โอ้โหพี่สี่ดู น่าจะยกดัมได้ด้วยนะเนี่ย เป็นโมเดลเหล็กครับ โอเคครับพี่พี เอฟ ซี ถ้าเกิดใครสนใจ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์นามบัตร เบอร์โทรทางร้านไว้ให้นะครับพี่พี เอฟ ซี ก็เป็นร้านสยาม นี่ครับ สยามการค้านะครับ ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ กระบะรถบรรทุกเก๊ะเลดเก๊ะเหล็กมีหมดครับ ออปชันที่เกี่ยวกับนี่ก็สามารถเดี๋ยวผมแปะเบอร์โทรแล้วก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามทางร้านได้เลย ทางร้านก็จะอยู่เส้นถนนบายพาสครับ บายพาสชลบุรีเลี่ยงเมือง โอเคครับ ถ้าเกิดชอบกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับ ก็ขอบคุณมากครับพี่ๆซีที่เข้ามารับชมติดตามนะครับ แล้วก็ อย่าลืม ถ้าเกิดใครสนใจก็แวะเข้ามาอุดหนุนกันได้ครับร้านสยามคนละสยามการค้า โอเคครับ สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี พบกันคลิปต่อไปครับ